ก่อนดูคลิปนี้อย่าลืมฝากกด Like กดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปในช่อง JUBJUB ด้วยนะครับ สวัสดีสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับช่อง JUBJUB อีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาเชิงสาระหน่อยแล้วกันนะครับ ก็ตอนแรกก็คลิปแรกของปีก็เป็นคลิปรีวิวทีมที่ปาล์มไปแล้วนะวัฒนทุกหนังนะครับ ก็ใครยังไม่ดูก็ฝากไปติดตามด้วยนะครับอ่าก็วันนี้นะครับผมจะมา AI หรือการตั้งค่าต่างๆ ในเกมสำหรับมือใหม่นะครับสำหรับมือใหม่ที่หลายคนหรือคนที่เล่นอยู่บางคนยังไม่รู้ว่า AI นี้หรือว่า setting นี้มันคืออะไรนะครับ ก็ผมจะมาทำข้อมูลเกี่ยวกับเชิงอ่าเกี่ยวกับพวก aisetting ต่างๆเนี่ยในคลิปนี้เลยนะครับ เหมาะสำหรับคนมือใหม่นะครับ หรือว่าคนที่เพิ่งกลับมาเล่นหรือว่าใครที่เพิ่งโหลดมาเล่นอะไรอย่างนี้สำหรับเกม FC Online นะครับเกมบนคอมนะทุกคนนะก็โหลดมาเล่นกันได้นะครับ ในเครือข่าย Garena นะครับโหลดแอปมาแล้วก็เล่นได้เลยนะครับ เล่นบนคอมนะทุกคนมันกว่าสนุกกว่าแน่นอนนะครับ ก็มาเดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าละกันนะครับ ก็เกมอ่ะตอนถ้าเราเข้าเกมมาใช่ไหมครับทุกคนก็จะอยู่หน้านี้หลักๆ คือหน้าซ้ายคือเป็นโหมดขับครับโหมดขับคืออะไรโหมดขับก็คือจะเป็นโหมดที่ถ้าให้พูดตรงๆก็คือเอาไว้เล่นกับบอทครับ เล่นกับบอทเล่นกับเล่นเตะในลีกกับบอทอะไรอย่างงี้ก็คนส่วนมากจะเล่นโหมดนี้ครับ Fantasy Team ก็คือโหมดเล่น ranking เล่น manager หรือว่าเล่นโหมด สองสอง เล่นกับเพื่อนอะไรต่างๆ จะเป็นหัวข้อนี้ครับ Fantasy Team เนี่ยเข้ามาก็จะเป็นหน้านี้มีให้ซ้อมมีอะไรนะครับเนี่ยเล่น rank เล่นอะไรอะไรอย่างงี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยละกันนะครับ ก็มา AI นะครับหรือว่าตั้งค่า อ่าผมให้ผมจะเปิดให้ดูก่อน มุมกล้องครับ มุมกล้องผมแนะนำจะเป็นเล่นมุมกล้อง tele นะครับ tele ก็คือมุมกล้องที่แบบเป็นมุมกล้องตรง มองจากข้างบนซูมเข้ามานะครับ ก็จะเป็นอันตรงๆ อันนี้ก็จะเป็น multiplayer ครับ ก็ใครถนัดอันไหนก็เล่นได้นะครับ อันนี้ไม่บังคับกัน อันนี้ก็จะเป็นโหมดเล่นเล่นแบบว่าคนเดียว เหมือนเราเป็นแบบว่ามุมมองกองหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่า นี่ อันนี้ก็เป็นโหมดแบบ broadcast โหมด default tele broadcast มีหมดครับ ก็ถนัดอันไหนก็มาปรับตรงนี้ได้ แต่ผมเล่นเป็น เอฟ เจ็ด นะครับ เผื่อใครอยากใช้ตามผม ก็เล่นเป็น tele เอฟ เจ็ด ได้นะครับ ส่วนตั้งตั้งค่าภาพก็ประมาณนี้เลยครับ ก็จะมีเต็มจอ full screen อะไรอย่างนี้ก็ปรับตามถนัดได้ แต่ถ้าผมแนะนำก็แนะนำให้เล่นเต็มจอแล้วกัน หมายถึงว่าถ้าเกิดถ้าถามช่องผมนะ เพราะว่าเต็มจอมันจะเป็นการที่เราเล่นแล้วเราจะไม่ค่อย lag อะไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะ คือก่อนอันนี้ผมเป็นคนเล่น Windows Mode มาก่อนครับ ตั้งแต่ภาค FIFA Online สาม มา FIFA Online สี่ แล้วก็มา FC Online ที่เปลี่ยน rebrand เกมใหม่นะครับ เออผมเล่นเต็มจอมาประมาณปี สอง ปีกว่าแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ แนะนำให้เล่นเต็มจอละกัน setting ภาพนะครับ นี่ก็เป็นตั้งค่าหน้าจอนะครับ ตั้งค่าหน้าจอ ตั้งค่าหน้าจอก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะมีตัวช่วยฝึกฝนให้นำว่าซ่อนนะครับ เกรดยิงก็เปิดก็ได้ แล้วก็เครื่องหมายตำแหน่งที่จะเปลี่ยนก็คือเวลาเราเล่นเกมรับอะครับ มันจะเรียกว่า Second Defender ป่ะผมจำศัพท์ไม่ได้ต้องขออภัยถ้าผิดนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่สวิตช์ตัว แอล หนึ่ง หรือว่ากดปุ่มตรงเนี้ยกดปุ่มที่จอยอ่ะที่อ่าไม่ใช่การใช้ก้านนะครับอ่าที่ไม่ใช่การใช้ก้านอ่ะก็คือจะเป็นการกดปุ่มอ่ะก็คือเปิดไว้ก็ดีครับมันเหมาะสำหรับคนที่ช่วยสำหรับคนที่สวิตช์ตัวโดยการใช้ปุ่มนั้นที่ยังไม่ได้ใช้ก้านนะครับก็เปิดไว้ก็ได้นะครับแล้วก็เนี่ยที่เหลือก็ตามนี้เลยครับเอ่อ power shot อะไรตรงนี้ก็แนะนำว่าปิดละกันเนี่ยก็ปรับตามผมก็ได้นะครับเผื่อใครอยากลองดูนะครับปรับตามผมก็ได้นะครับว่าเผื่อเผื่อเผื่ออยากใช้ตามผมนะครับก็ตามนี้เลยหรือใครไม่ชอบตรงไหนก็ลองไปปรับดูเอาเองได้นะครับส่วนมากไอ้ตรงนี้จะไม่ค่อยมีเอ่อซับซ้อนมากสักเท่าไหร่นะครับอ่าถ้าพูดผิดหรือว่าพูดถูกพูดผิดไปก็ขอโทษด้วยนะครับเออพอดีผมถ่ายคลิปตอนเช้าไงแล้วเบอร์เบอร์อยู่ <laughs> อันนี้ก็เป็นเสียงครับเสียงสนามนี่ก็เป็นเสียงเคาะบอลเสียงผู้ชมอะไรอย่างงี้นะครับอ่าอันนี้คือหัวข้อหลักเลย เอ ไอ หรือตั้งค่าตัวช่วยนะครับสำหรับไว้เล่น FC Online นะจ๊ะ เอ ไอ ก็แนะนำว่าตรงนี้เล่นเป็น custom นะครับ custom มันจะปรับได้นะครับนี่ตรงนี้เล่นเป็น Air Ball Only นะครับ Air Ball Only ก็คือสมมติบอลลอยกลางอากาศมันจะสวิตช์ตัวเป็นตัวที่ใกล้บอลก็คือสมมติบอลลอยมาเข้าหากองหลังฝั่งซ้ายเราใช่ไหมมันก็จะสวิตช์ cursor ไปกองหลังฝั่งซ้ายของเราอะไรประมาณนี้นะครับอ่านักแข่งผมใช้คำว่านักแข่งเลยนะส่วนมาก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะผมให้ เก้าสิบเก้า เลยจะเล่น Air Ball Only หมดครับจะไม่มีใครเล่น auto หรือว่ากำหนดเองนะครับจากที่ผมเห็นมานะทั้งคนไทยและต่างประเทศเลยนะสำหรับนักแข่งเกมเกมนี้นะครับเออเล่น Air Ball กันทุกคนนะครับก็ผมอยากแนะนำให้เล่น Air Ball ละกันนะครับเพื่อรักษาทิศทางการเปลี่ยนนักเตะอันเนี้ย ผมไม่ชัวร์ข้อมูลนะผมผมบอกก่อนว่าผมไม่ชัวร์ข้อมูลผมเล่นต่ำครับแต่ไม่มีอ่ะมันเหมือนว่าถ้าเราเลือกไม่มีอ่ะแล้วถ้าเวลาเราสวิตช์ตัวถ้าเราเลือกเป็นไม่มีนะสมมุติเราสวิตช์ตัวเหมือนตัวเขาเรียกไงอ่ะเหมือนตัวมันจะไม่ไหลอ่ะแล้วบวกกับอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้ว่ะผมก็อยากแนะนำว่าให้เลือกต่ำ กับไม่มีสองอันนี้ที่ผมเห็นเยอะนะแต่ข้อมูลแบบชัวร์ๆแบบเป๊ะๆผมไม่ชัวร์นะใครมีความรู้ก็ Comment มาบอกผมหน่อยละกันส่วนส่วนใหญ่ไอ้ต่ำกับไม่มีอ่ะคนจะอิงจากภาคหลักครับภาคหลักเพราะว่าภาคหลักมันจะมีผลแต่ผมว่าเกมเกมเราอ่ะเล่นต่ำละกันนะครับอืมผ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 มอ่ะเล่นต่ำนะอ่าหรือถ้าใครรู้ข้อมูลอ่ะช่วย Comment บอกหน่อยก็ได้เพื่อเป็นความรู้ให้กับผู้เล่นหน้าใหม่หรือว่าผู้เล่นที่เล่นมาสักพักแล้วแต่ยังไม่รู้เรื่อง เอ ไอ ในส่วนนี้นะครับอ่าส่งบอลก็แนะนำเป็น auto นะครับแทงรู้ช่องก็เลือก auto การยิงก็ต้อง auto ครับเปิดบอลแนะนำเป็นปานกลางครับปานกลางคืออะไรปานกลางก็คือมันสามารถควบคุมทิศทางได้นะครับคือเรากดเบากดหนักอะไรเงี้ยมันสามารถ fix ได้สมมุติเราเปิดเราเห็นตัวเสาไกลว่างเสาสองเราก็กดแรงๆหน่อยสักประมาณครึ่งหลอดอะไรเงี้ยแต่ถ้าเห็นเสาแรกโล่งก็กดเบาๆอะไรเงี้ยนะครับถ้าเราเลือก auto อ่ะคือมันจะล็อกตัวแบบมันจะล็อกตัวมั่วแล้วกันผมขอใช้คำนี้กันสมมุติเรากดเบาหรือกดหนักอ่ะมันมันเหมือนมันจะล็อกไปตัวที่ใกล้ที่สุดหรือตัวที่ได้เปรียบที่สุดแล้วกันประมาณนี้สำหรับ auto อ่ะนะครับก็ถ้าในส่วนนี้ผมขอแนะนำเป็นการใช้ปานกลางแล้วกันผมคิดว่าน่าจะตอบโจทย์สำหรับคนเล่นได้มากที่สุดส่วนมากคนจะใช้ปานกลางประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ จ่ายทุกช่องก็ส่วนมากเล่น auto นะครับ หรือใครที่อยาก advance ขึ้นมาก็เล่นกำหนดเองก็ได้ ไม่มีผิดหรือไม่มีถูกนะครับ ส่วนช่วยควบคุมความเร็วเนี่ย อันนี้ผมปิดครับ ถามว่าเปิดกับปิดแตกต่างกันยังไงใช่ไหม คือเปิดอ่ะ มันเหมาะสำหรับคนวิ่ง อาร์ สอง ครับ กดปุ่มวิ่ง อาร์ สอง คือถ้าสมมติถ้าเราใช้วิ่ง อาร์ สอง หรือถ้าเป็น Xbox น่าจะดูให้ Xbox จะเป็นปุ่ม อาร์ ที ครับ อาร์ ที คือถ้าเราเปิดอ่ะถ้าเรากดเบาอ่ะ มันก็จะเบาครับ จะเบาตาม มันจะเบาตามนิ้ว ถ้าเรากดแบบกดสุด สุดของปุ่มอ่ะ มันก็จะวิ่งแบบสุดเลยครับ วิ่งแบบสุดเลยนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนใช้วิ่ง อาร์ สอง นะครับ ในส่วนนี้ แต่ถ้าใครเล่นวิ่ง อาร์ หนึ่ง หรือเล่นแบบว่า Winning Joy Winning ก็แนะนำว่าปิดก็ได้นะครับ ส่วนอันนี้ Defensive Support Keyboard อันเนี้ยผมไม่ชัวร์ ผม ผมขอพูดตรงๆเลยว่าผมไม่ชัวร์ Defensive Support ในคีย์บอร์ดเนี่ย ใครเล่นคีย์บอร์ดหรือใครมีข้อมูลก็บอกได้นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้มีความรู้เรื่องคีย์บอร์ดแล้วพูดตรงอ่ะ แล้วบวกกับคือเกมฟุตบอลน่ะส่วนมากคนจะเล่นจอยด้วยครับ ผมเลยไม่อ่าไม่ได้ใส่ใจกับในส่วนนี้เท่าไหร่ก็ใครรู้พิมพ์มาบอกหน่อยแล้วก็ขอโทษด้วยสำหรับคนเล่นคีย์บอร์ดนะครับ ผมไม่รู้จริงๆไอ้ส่วนนี้นะครับ รับรองการทุกช่องอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน ใครเล่นคีย์บอร์ดใครเซียนคีย์บอร์ดก็รบกวนพิมพ์มาบอกหน่อยแล้วกันผมไม่ชัวร์จริงเพราะว่า ผมเล่นจอยอะเนาะเลยแบบให้ข้อมูลไม่ได้จริงกลัวบอกไปแล้วผิดด้วยครับเลยแบบขอแบบขอให้ผู้รู้จริงมาบอกดีกว่าละกันนะครับส่วนกำหนดทิศทางการส่งทะลุช่องเนี่ยผมแนะนำว่าเปิดครับถามว่าเปิดกับปิดคืออะไรใช่ไหมเปิดมันคือการใช้ player run ครับ player run ก็คือการใช้เส้นเขียวอะคือถ้าเราเปิดนะครับทุกคนก็คือถ้าเรากดส่งไปใช่ไหมแล้วถ้าเราปัดก้านไปฝั่งขวา มันจะทำให้ตัวที่เราส่งไปอะวิ่งเติมไปได้ครับมันจะช่วยมิติในการเติมเกมรุกการสร้างสรรค์เกมการวิ่งหาช่องอะไรเงี้ยผมแนะนำว่าเปิดนะในส่วนเนี้ยอันนี้ใช้ไม่ค่อยยากครับใครใช้เส้นเขียวไม่ค่อยเก่ง หรือว่าอยากฝึกอยู่แนะนำว่าเปิดก่อนละกันนะครับผมว่าเปิดนะนักแข่งส่วนมากเปิดทุกคนครับผมกล้าพูดเลยนะครับมันทำให้เราสร้างสรรค์เกมรุกได้ดียิ่งขึ้นมากๆถึงมากที่สุดนะครับในส่วนนี้ก็ไปลองใช้กันได้เผื่อใครแบบเพิ่งมาเล่นผู้เล่นใหม่อยากรู้ว่าเส้นเขียวคืออะไรคลิปในช่องผมก็ทำคลิปสอนแล้วเกี่ยวกับอ่า player run หรือวิธีการใช้ครับมันจะมีทั้งหมดสองแบบลองไปดูในคลิปผมได้นะครับแล้วก็กำหนดทิศทางการส่งทะลุช่องอันนี้ผมเล่นสิบครับเป็นค่าเริ่มต้นนะครับก็ตามที่เขาบอกเลยถ้าเราเล่นสิบคือค่าเริ่มต้นยิ่งเลขน้อยลงจะใช้เวลาสั้นลงใช้เวลาสั้นลงก็คือการใช้เส้นเขียวแหละนะครับเวลาส่งแล้วเราปัดก้านอะไรเงี้ยมันจะเร็วขึ้นอะไรเงี้ยแต่ผมเล่นเป็นสิบเป็นเริ่มต้นแล้วกันนะครับใครเล่นน้อยก็ลองดูอันนี้เป็นอ่าความถนัดลองลองลองปรับเล่นดูก็ได้อันนี้ไม่มีผิดหรือไม่มีถูกครับเล่นน้อยก็ได้เล่นเยอะก็ได้เอาที่เราถนัดละกันนะครับในสามช่องนี้นะครับการวิ่งก็คือ type หนึ่งครับ type หนึ่งก็ type หนึ่ง type สองแตกต่างกันยังไงใช่ไหมครับ type หนึ่งก็คือถ้าเรากดปุ่มปั่นอะแล้วเราอ่ะเดี๋ยวผม เนี่ยเดี๋ยวผมลองกดกดกดลองให้ดูนะถ้าเรากดปุ่มปั่นค้างนะเนี่ย แล้วถ้าเรากดยิงอ่ะมันจะเป็นปั่นยิงเนี่ยทุกคนลองเห็นไหมมันมันมันคือเป็นการเลี้ยงแบบใหม่ครับมันเรียกว่า control sprint ครับถ้าเราเลือกเลือก type หนึ่งอ่ะแล้วเรากดปุ่มปั่นค้างอ่ะ อ่ะเรากดปุ่มปั่นปั่นค้างนะ มันมันผมเปิดให้ดูอ่ะเนี่ยถ้าเรากดเลือกเป็น type หนึ่งอ่ะหรือกดปุ่มปั่นค้างอ่ะถ้าเราเลี้ยงไปอยู่ใช่ไหมครับแล้วถ้าเรากดยิงหรือเรากดเปิดอ่ะมัน มันจะติดเป็นเป็นเป็นแบบการกดปั่นครับ ไม่ว่าจะเปิดหรือว่าจะยิงนะ ถ้าเราเลือก type หนึ่งนะ ถ้าให้ผมสรุปแบบคร่าวๆนะ อ่า ส่วน type สองนะ ทุกคนลองนึกภาพตามนะ type สอง ผมกดปั่นค้างอยู่นะ อันนี้ผมเลี้ยงบอลนะ กดปั่นปั่นค้างนะ แล้วผมกดยิง มันจะติดเป็นหลังเท้าครับ คือมันจะไม่นับเรื่องการส่งการยิงหรือการเปิดครับสำหรับ type สองอ่า ถ้าให้สรุปแบบแบบว่าให้ทุกคนเห็นภาพนะเนี่ย ถ้าเราอันนี้คือผมกดปุ่มปั่นค้างนะ อย่างที่ผมบอกทุกคนนะเนี่ย กดปุ่มปั่นปั่นค้างแล้วผมกดยิง มันจะไม่ติดปั่นครับ มันจะเป็นการยิงหลังเท้า ส่วนถ้าคนดูถามว่าถ้าเราเลือกแบบ type สองใช่ไหม แล้วถ้าเราอยากกดปั่นน่ะ แบบว่าถ้าเราเลี้ยงอยู่เราอยากกดยิงปั่นเราทำไงใช่ไหม เราต้องกดเพิ่มอีกครั้งหนึ่งครับ เนี่ยสมมติเราเลี้ยงใช่ไหมเนี่ยเราต้องกดเพิ่มอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นปั่น มันจะวิธีการใช้จะแตกต่างกันไป ก็อยู่ที่ความถนัดของแต่ละคนละกันนะครับ อยู่ที่ความถนัดเลยนะ ผมเล่น type หนึ่งแล้วกันนะครับ type หนึ่งผมถนัดนะในส่วน AI ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้ ส่วนจอยนะครับ จอยก็เป็น tactical ตั้งค่าปุ่มก็ custom เองครับ อันนี้ผมเลือกไม่ใช้นะ ถ้าเราเลือกใช้ทั้งหมดหรือซูเปอร์หรือมาตรฐานเนี่ย มันจะแตกต่างกันเรื่องการใช้ first touch ครับ เกมเราอ่ะ การใช้ first touch มันจะมีทั้งหมด สอง แบบ ก็คือการใช้กดวิ่ง แล้วก็ใช้ก้านฝั่งขวาปัดไปอย่างที่ทุกคนรู้นะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือการใช้กดวิ่งครับ มันจะมีการกดวิ่ง สอง ที เป็นการใช้ first touch สามทีก็ first touch ได้เหมือนกัน มันก็จะยาวขึ้นอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็ผมจะไม่ใช้ แต่ถ้าใครใช้ก็ได้ก็ลองดูมันจะเป็นการใช้ first touch นะครับ จอยก็ประมาณนี้ครับ จอยผมก็ทุกคนน่าจะรู้แหละสำหรับการตั้งค่าจอยของเกมเราอ่ะเนาะอืมก็อยู่ที่ความถนัดเลยครับ อันนี้ก็ผมจะไม่สอนลึกแล้วกันนะครับ นี่ก็เล่นท่าอะไรประมาณนี้ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตั้งค่าเกมหรือวิธีการใช้วิธีตั้งค่าภาพวิธีตั้งค่า setting ต่างๆสำหรับผู้เล่นใหม่ของเกม FC Online นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับรีวิวแผนหรือว่าพูดเกี่ยวกับการใช้คำสั่งแผนแท็กติกของทุกอันนะครับสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า นี้สำหรับผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นที่เพิ่งมาเล่นแล้วยังไม่รู้เกี่ยวกับ detail ของเกมว่าลึกขนาดไหนนะครับ ก็ในส่วนคลิปนี้ก็จะเป็น AI หรือ setting ต่างๆนะครับเหมาะกับผู้เล่นใหม่นะครับ ก็คลิปนี้ก็ถ้าผมพูดอะไรไม่ดีหรือพูดอะไรตกไปก็ขอโทษนะครับ หรือถ้าพูดแล้วแบบอ่าคนดูไม่เข้าใจก็พิมพ์มาถามได้เดี๋ยวผมตอบให้ใน Comment นะครับ ก็ผิดพลาดประการใดขอโทษด้วยนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า อยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรก็ Comment พูดคุยกันมาเยอะนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าน่าจะเป็นการพูดเกี่ยวกับแผนแท็กติกนะครับ ก็วันนี้ไปแล้ว เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ